ครับอาจารย์ทวีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้ยจะแม่นโชคดีให้ซะ ผมละคล้องซุมือเด้หาอยู่ซุมือซุเว้นแหม
ครับผม โอ้ยจากว่าอยู่กับบ้านเดี๋ยวว่างเดี๋ยววันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวสิโทษเอ่อกลับไปหาคนมีโชคพอดีกับเพิ่งเห็นคลิปเพื่อกันนะว่าโทรศัพท์เสียอหย่างจังสินะครับ
<laughs> ครับ อ๋อ คลิปที่ผมลงไปบอกว่า ถ้าอาจารย์ทวีได้เบิ่งคลิปนี้ฝากโทรกลับในเด้อผมบ่มีเบอร์อันนั้นอันนั้นได้เบิ่งบ่ครับได้เบิ่งอยู่แม่นบ่
ครับครับครับได้เห็นได้เห็นคลิปนั่นแหละครับ ก็เลยว่าเอ้าโทรศัพท์เสียตัวนี้แต่ว่า
คือ คือผมผมคิดว่าถ้าจังไดถ้ายังติดต่อบ่ได้เนี่ยมื้ออื่น
โอ้
ผมสิเฮ็ดคลิปขึ้นมาตามหาอาจารย์ทวีด่วนวันนี้ <laughs>
คลิปคลิปคลิปโดยเฉพาะเลยบ่ครับ
โดยเฉพาะเลยครับ โดยเฉพาะเลย
นำหาตัวเลย
แมน
โอ้รู้รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นเป็น วี ไอ พี ยังไงผู้เดียว
<laughs> เอฟ ซี ตามหลายครับผม
ครับผมครับ
บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในคลิปบ่ว่าจะเป็นแชทไลน์แชท message ตามเข้ามาล่ออาจารย์ทวีอย่างเดียว ผมก็เลยบอกไปว่าเบอร์อาจารย์ทวีอ่ะ หายไปลบไปกับข้อมูลเนาะผมเครื่องมันเสียแล้วมันต้องลบข้อมูลทิ้งหมดเนาะ
ครับผมครับ
ก็เลยว่าจังไดขันมีโชคมีบุญวาสนาต่อกันกะลงคลิปไปเพิ่นคือสิเห็นอยู่ดอกเพิ่นก็สิติดต่อกลับมาอยู่ดอกว่าซั่นดอก
ครับบางที่ก็เอ่อเลิกงานมาเฮ็ดเฮ็ดงานนังมากก็ก็บ่ค่อยได้เขาเบิ่งโทรศัพท์มันก็มันเมื่อยมันหยังก็เออก็นอนกันเลยพอดีได้ได้เปิดมาเห็นคลิปพอดีนะครับ ก็เลยอ้าวโทรศัพท์เสียปกติคนมีโชคติดต่อมานะครับจังซี่เพราะว่าตัวเลขก็ก็ถือว่าก็เข้าก็หยังก็แต่คงอยากน่าจะติดต่อมาพอดีได้เห็นคลิปอ้าวโทรศัพท์เสียอยู่นี่ไปๆมาๆ
ครับ <laughs> พูด กะ พูดถึงตัวเลขนะครับอาจารย์ทวีครับ
ครับผม
ตัวเลขถือว่างวดนี้ถือว่าเข้าจังอยู่เด้ครับ
อันอันอันใดก่อนครับ
งวตัวเลขงวดวงหนึ่งนี่หนึ่งท่านว่านี่ถือว่าเข้าจังเติบอยู่ครับ เข้าจังๆแล้วไป
แม่นครับผมก็ก็
เข้าบนเข้าล่าง
ครับก็ถือว่าเม็ดเดียวนั่นอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับ อยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับผม
ศูนย์เสียดายเนาะศูนย์มันบ่ขึ้นไปแท่นหนึ่งสันดอก
แม่นครับจังว่าเออเพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวผมก็ยังแบบอืมก็แต่ว่าตัวเลขมันก็กระชับดีก็บ่น่าสิได้ลงทุนอิหยังหลายก็เลยแบบผมก็หวดแล้วคักคือกัน <laughs> งวดเมื่อกี้
บุ้ยบ่แม่นได้บ่แม่นได้ใส่กระสอบหนึ่งบุ่นบ่ครับ
ได้ได้หากว่าอยู่ครับ
บุ้ย ปาดที่โทโอ้ยผมเอาเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวงวดนี้ผมก็สิตามคือกันล่ะ งวดวงหนึ่งนี่
ครับผม
ผมแปลกบ่ครับ บุญมีกำบัง
อืม
ผมเอาหมดนี่นี่
ครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดนี่
ครับ
แต่ว่าผมบ่ตัดสองตัวแหม
โอกาสล่ำเลยบ่ครับ
ลำเลยนำเลยบ่ตัดสองตัว
โอ้แต่เสียดายนะครับ
กับ กับหกประตูพร้อมครับ
โอ้โหแต้มเดียวนะครับเนาะ
บาด แมนบัดนี้มาคิดได้ช่วงโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก่อนหวยออกเนาะ
ครับผม
บ้าศูนย์เก้าเจ็ดนี่มันก็งามอยู่คือกัน
ครับ
อาจารย์ทวีก็มีเก้าเจ็ด ก็เลยว่าหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์เป็นหนึ่งใกล้ๆกันนี่ ผมก็เลยไปคีย์คีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบเนาะหกประตูคือกันศูนย์เก้าเจ็ด
ครับผม ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์อหย่างนี่หกประตูคีย์เข้าไปแล้ว
ครับผม
กดส่งปุ๊บ ปิดรับวะนะ
โอ้ย <laughs> โอ้บุญมีกำมังอีกตัวเดียว
โอ้ยผม โอ้ยเป็นแต่เสียดายขนาดพ่อเขาประกาศเนาะนางฟังเขาประกาศผล บาทนี้
โอ้
เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งเนาะสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหงายหลังตึมนั่นไหม <laughs> แต่เสียดายขนาด
เออจนสิได้เป่าน้ำเอากันบ่ครับ
แมนครับจะได้เป้าหน้าออกกันเลย
เออผมพอพอพอหวยออกไอ้ศูนย์เก้าเจ็ดไอ้คนมีโชคจำได้บ่ครับงวดที่แล้วเม็ดสุดท้ายที่ผมให้ไปเก้าศูนย์เจ็ด
แมนครับ
เอ๊ะมันผมมันนำมางวดนี่จังไดผมก็จะ
เนาะ
เออผมก็ห่วย มันพอมางวดนี่บัดมาเก้าหนึ่งเจ็ดแต่ว่าไอ้เอาปัดพองวดที่แล้วมาออกงวดนี่สามตัวโอ้
ครับ งวดก่อนนี่หางสุดท้ายที่ให้มานั่นคือเก้าศูนย์เจ็ด
แม่นครับ
มันเข่าสองตัวเขาเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
บาทนี่สามตัวมาออกงวดนี้
ครับ
มาออกงวดถัดมาเฉยเลย
ครับผมก็คิดพ้ออยู่เอ๊ะมันคือนำก้นมาจั่งซี้จังว่า
ครับ ครับ แต่ว่างวด งวดงวดวังหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งเจ็ดก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้อ่าได้โชคได้ลาภนำอยู่ดอกครับก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะ
ครับผม แม่นครับก็ดีใจนำเพิ่นเนาะครับ
เจ้าของกะ ครับ <laughs> เจ้าของกะทำใจ <laughs> เอาบาดนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
เอ่อตัวเลขของงวดวันที่สิบหกนี่เป็นจังไดเป็นตะคือบ่ครับงวดนี้
โอ้งวดนี้มั่นใจนะครับผมผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเพิ่นก็เน้นว่างวดนี้เน้นๆแหน่เด้อว่าซั่นครับ
อะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่มเสียงโทรศัพท์จักหน่อยก่อนครับ
ครับ
เสียงสุดไปละเสียงโทรศัพท์คือช่างส่งค่อยๆย่าน เอฟซีบ่ได้ยินเสียงไหมครับ
ครับผม ครับครับผมแต่ว่าทางผมได้ยินได้ยินชัดอยู่นะครับ
อ๋อครับเอาบาดนี้ อ่างวดวันที่สิบหกคือว่ามั่นใจอยู่ติครับ
แม่นครับงวดนี้ต้องโอ้ต้องต้องล้านแตกให้ได้นะครับงวดนี้ บ่ยอมแพ้ครับผม
อืม ล้านแตกให้ได้ติครับ
แม่นครับ
โอ้ยแต่ผู้มีทุนก็ไข่อยู่ดอกครับ <laughs> พอได้อยู่ดิล้านแตก
ครับ ต้อง
<laughs>
แต่ว่าก็เขาก็สิพร้อมใส่หม้องเดียวก็บ่ได้คือกันครับเพราะว่าถ้าเราสิเอาจำนวนหลายก็กระจายกระจายแหน่ผมว่า
อืม <laughs> เอาครับอาจารย์ว่าเลยครับผม
ครับผมอ่าสามตัวบนนะครับก็มีอ่าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดห้าครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็มีศูนย์เจ็ดแปดครับ
ครับผม
แล้วก็ศูนย์หกห้าครับมีมีสามชุดครับตัวบน
ศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ดแปด
ครับผม
แล้วก็ศูนย์หกห้า
แม่นครับ
อืมงวดนี้คือ โอ้งวดนี้มาสามชุดเนาะ
ครับสามชุดมีมีแต่ศูนย์แท้น้อจังวะมาอีกบ่
อืมครับผม
ครับในส่วนอ่าสองตัวล่างก็มีอ่าเจ็ดหนึ่งครับ
ครับ
เจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ครับผม
นี่แหละครับส่วนอ่าก็ก็มีอยู่ส่ำนี้ครับ
อืมบุ้ยแต่ว่าเลข อ่า เลข เลขสามตัวนี่ติดศูนย์หมดทั้งสามหาง
แม่นครับ
สังเกตงวดเก้าศูนย์เจ็ดมันออกเก้าศูนย์เนาะ
ครับผม
งวดเก้าหนึ่งเจ็ดมันออกเก้าเจ็ด
ครับผม
งวดนี้ศูนย์สิบ่อยู่หลักสิบซะบ่ครับ ถ้าเป็นลักษณะเก่าเนาะ
ครับแม่นครับก็ผมว่าอยู่ที่อยู่ที่เราเรียบเรียงล่ะครับว่ามันมันว่าอาจจะบ่ตรงอาจจะบ่ตรงอาจจะต้องมีการสลับตำแหน่งจั่งซี้นะครับ
ครับ ถ้ามันเป็นคือจังสองงวดที่ผ่านมานี่
ครับ
เลขมันสิมีศูนย์ห้ากับศูนย์แปดดินี่
ครับผมแม่นครับ
แล้วเจ็ดสิไปอยู่หลักร้อยเวอร์ชันอาจสิเป็นหกไปอยู่หลักร้อยก็ได้ ถ้ามันมาสามตัว
ครับผมแม่นครับ
เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์แปด หกศูนย์ห้าไปยังสิเนาะ
ครับ
อืม
แล้วแล้วไอ้ไอ้คู่หน้านี่ก็คู่หน้านี่สังเกตเท่าที่สังเกตที่ผ่านมานี่มาตลอดนะครับ
คู่หน้าแม่นบ่ครับ
แม่นครับสังเกตเบิ่งไอ้เก้าศูนย์เจ็ดก็มาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดมาเก้าหนึ่งจั่งซี้นะครับ
อื ม โอ้ แม่นอีหลีตัวล่ะ ถ้าคู่หน้ามันจะมีแค่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก
ครับผม
เอาเดี๋ยวจังไดถ้า เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นมีโชคลาภวาสนาเพิ่นก็สิจับถูกปั๊บแป๊บโลดดอกผมว่า
แม่นครับตรงนี้ก็ต้องอาศัยดวงกันนำนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
อาจารย์ทวีมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับในในเลขสามชุดบนล่าง
ในในเลขสามชุดนี่ผมมักอ่าไอ้ตัวไอ้ศูนย์เจ็ดห้าครับ
มักศูนย์เจ็ดห้าบ่ครับ
แม่นครับ
อืมมัก
จังว่าศูนย์นี่สิไปอยู่หลักร้อยอีหลีอยู่บ่จังว่าผมก็อาจจะต้องม้วนกันแน่ล่ะครับ
ครับ
<laughs>
อืมเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เก้าอยู่หลักเก้ามันออกเก้าเก้าศูนย์ออกเก้าหาหนึ่งเก้าอยู่หลักร้อยมาสองงวด
ครับผม
บาดนี้มาเปลี่ยนเป็นศูนย์
ครับ
อืมแต่ว่าสองงวดนี้เข้าตาชุดสามโตเนาะ
แม่นครับ
ชุดสองโตยังบ่เข้า
แม่นครับสองตัวยังยังยังบ่อันนั้นเลยแต่ว่าก็
ครับ
ก็สิติดไว้แหน่จักหน่อยนะครับ
ครับผมเอาจังไดก็ลองให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งครับผม
ครับ
เนาะสามตัวศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์หกห้า
ครับผม ครับผม
นะครับส่วนสองตัวล่างก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์และศูนย์หนึ่ง
ครับผมแม่นครับ
ครับผม
การอ่าในส่วนของช่วงประมาณโค้งสุดท้ายคันมีการเคลื่อนไหวอิหยังจั่งใดคัน เอฟ ซี เพิ่นอยากอ่าทักมาสอบถามอิหยังก็ได้ครับก็ให้ฝากฝาก
ครับ
ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ ไปแล้วกันครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ก็ก็คงบ่ค่อยสะดวกที่จะรับสายอิหยังซี้นะครับ
ก็คือให้เป็น ไอ ดี ไลน์ ให้ทัก ไลน์ อย่างเดียวบ่ให้โทร
แม่นครับก็เป็น ไอ ดี ไลน์ เป็น ไลน์ ส่วนตัวผมเลยครับ
ครับ เอาอาจารย์ทวีบอก ไอ ดี ไลน์ เลยครับผม
ครับผมอ่าศูนย์หกสองครับ
ไอ ดี ไลน์
ครับผมศูนย์หกสอง
ครับศูนย์หกสอง
สามหนึ่งแปดครับ
สามหนึ่งแปด
ครับเจ็ดสามสี่ห้าครับ
เจ็ดสามสี่ห้า
ครับผมครับกันเพื่ออ่าอ่าบ่ได้บ่ได้ออกช่องออกหยังก็ทักมาสอบถามได้ครับช่วงประมาณวันที่สิบห้า สิบหกคันอ่าคนมีโชคโทรมาก็เดี๋ยวก็ค่อยมา confirm กันอีกเทื่อหนึ่งว่ามีการเคลื่อนไหวอิหยังบ่นะครับ
ครับผม
ครับผมแต่ว่าก็ต้องฝาก เอฟ ซี นะครับผมก็ก็ถ้าเพิ่นโทรมาผมอาจสิบ่ได้สะดวกรับสายอิหยังจั่งซี้นะครับเพราะว่าก็ก็สิยากนำงานนำหยังก็อ่าอ่าแนะนำให้อ่าทัก
ครับ
ไลน์ มาสอบถามดีกว่าผมอันใดถ้ามีการเคลื่อนไหวผมก็สิส่งทีเดียวไปเลยจั่งซี้นะครับ
ครับเดี๋ยวผมสิลงไว้ว่าทักไลน์ห้ามโทร <laughs>
ได้ครับผม
เอาสั้นเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิบ่ได้หลับได้นอน
เพราะว่า <laughs> เอาเดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี มันเบิ่งกันครับนี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์ทวีทรัพย์นะครับเนาะศูนย์หกสอง สามหนึ่งแปด เจ็ดสามสี่ห้า
ครับผมครับแม่นครับ
ทักไลน์ห้ามโทร <laughs> บ่สะดวกเนาะครับก็ด้วย
ครับผม
เฮ็ดการเฮ็ดงานหลายๆอย่างเนาะครับก็เลยบ่สะดวกที่จะรับโทรศัพท์
แม่นครับ
นะครับให้ทักไลน์ไป
ครับผม
นะครับ เอาจังใดก็โอ้ยจังมันเป็นจังบุญจังคุณจังใดกับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทวีหลายๆ
ครับผมครับ
ที่ พอได้เบิ่งคลิปบอกว่าเบอร์อาจารย์ทวีที่คนมีโชคหายฟ้าวโทรมาหาเลยจังใดผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมครับ ยินดีครับผมครับ
ครับงวดนี้ก็ให้มันมานคือเก่าครับผม
ฮ้วย ให้มันหมานทั้ง เอฟ ซี ทั้ง อ่า คน คนมีโชคคือกันเด้อครับเด้องวดนี้ก็ขอให้ได้ทุนคืนครับงวดนี้ <laughs>
ครับผม ครับผมสาธุสาธุขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม